เห็นไหมพี่น้องมานี่ อ่า พี่น้องสุขุสุคน เนี่ยนิดหน่อย สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน พบพ่อกับอาวิท Channel อีกแล้วพี่น้องต่อเนื่องนะครับผมพี่น้องมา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 นี่ หลังจากที่ทำการแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ทัดคัตตะเลนนะโอ้ยเอิ้นย่ำใดกับว่าถือย่ำนั่น อ่าเป็นเห็ดที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง อ่าเพิ่นส่งมา เอฟ ซี น้องรักอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นส่งมาให้ซิมพี่น้อง เดี๋ยวอาวิทย์สิลองซิมลองเบิ่ง แกงใส่หน่อไม้พี่น้องเนี่ย เฮ้ยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เริ่มปวดฟันซ้ำๆมือเนี่ย อือหือ อือหือนี่ได้รสชาติของเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เห็นนะครับเนาะเห็ด โอ้โห ว้าว ฮ้อนฮ้อนพี่น้องครับ ปลาร้าเป็นตัวตัวพี่น้องจำ อืม อือหือพี่น้อง อือหือเสียอย่างเดียวปวดฟันมือนี่พี่น้อง ถ้าบ่ปวดฟันสิคักกว่านี้อยู่ อือหือ เฮ้ยพี่น้อง ปวดแล้วพี่น้อง แซ่บครับ เราบอกเรื่องสงกรานต์ก่อนพี่น้องพี่น้องเนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องอันนี้ปิ้งน่องไก่พี่น้อง ดียังไงพี่น้อง สงกรานต์ปีนี้ก็รู้สึกว่า จะบ่อึกกระทึกคึกโครมเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมา สองสาม ปีแล้วพี่น้องเนาะ ตั้งแต่เริ่มมีโควิดมาเนี่ย ทั้ง เขตบ้านอาริส กาสิบ่ให้เล่นน้ำ เสียงเพลงก็เปิดบ่ได้พี่น้อง บ่คือเก่า เนื่องจากโควิดระบาด อาวิทก็ว่าดีอยู่โควิดเนี่ย ประโยชน์ของมันดีอยู่ หรือว่าดีอยู่ ปวดฟันพี่น้องเอ้ยมือว่าซื่อซะ จริงๆเห็ดมันแซ่บแซ่บพี่น้อง อืมกินบ่ได้เลย กินก็กินเพราะโยโย่ เพราะเป็นท่าพี่น้อง แต่ว่ารสชาตินี่ ของเห็ดของแกงหน่อไม้นี่บ่ต้องสืบแล้วพี่น้องโคตรแล้ว อืม อืม ไปเลยสดแต่น้ำเลยเด้อบัดนี้ ตอนก็กินบ่ได้ อือหือพี่น้องจ๋า สุดยอด อือหือ บวบ อือหือ น้ำห้ามสาดห้ามเด่นเนาะพี่น้องปีนี้ อยู่ทางบ้าน หมู่เจ้าเป็นจังไดเนาะ เว้าสู่ฟังเลยเด้อ ได้เล่นน้ำได้เล่นในหม่องใดบ่ได้ไปเที่ยวเคียนเที่ยว หม่องใดแน่บ่อืม แต่อาวิทย์กับ อยู่บ้านอยู่เฮือนลงทงเท่านั้นล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสดอก เมื่อกันนี้เมื่อนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของ วันหยุดอยู่พี่น้อง อาวิทย์หยุดสามมื้อพี่น้อง ตามเทศกาล นะครับ หยุดสามมื้อ หมดละ เปิดวันทำการเที่ยนึงก็ คงจะเป็นมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง โอ้แซ่บครับพี่น้อง อือ เสียอย่างเดียวปวดฟันพี่น้อง งงอยู่ มันฟันบินไหมพี่น้องฟันแตก โอ้ยยากลำบากใส่เลี้ยงฟันเนาะพี่น้อง บ่ทันเฒ่าอยู่เริ่มปวดฟันแล้ว โอ้ย จังหน่อยมันสิได้ร้องเพลงตัวนี้ อืม เฒ่าแต่แขวแอวบ่เฒ่าตัวนี้ แม่นบ่พี่น้อง เป็นคือพวกอาวิทย์บ่ เห็ดพี่น้อง อือหือ เดี๋ยวสงกรานต์แล้วจะไปถอนจิบนะพี่น้องฟันเหลี่ยมนึงนี่ ยำหินฟันแตกพี่น้อง ได้คว่ำเลย งานเข่าเลยพี่น้อง โรคการกินมีปัญหา การเคี้ยวข้าวมีปัญหาเลยพี่น้อง การกินกันที่ทรมานพี่น้องเลย เบิ้งเฟือกเรื่อง หมดสภาพเลยพี่น้อง มันอิหยังสิแซ่บปานใดกับกับบ่แซ่บหรอกพี่น้อง ถ้าเรื่องการปวดฟันมาเย็น คงจะสดแต่น้ำ สดน้ำสดเห็ดสดบวบชั่วพี่น้อง อือหือ มันบรรยายบ่ถือพี่น้องว่ามันแซ่บคือเห็ดอีหยัง อืม คือเห็ดก้ามปูกับบ่แม่นนิ่มๆเหนียวกรึบๆเนาะพี่น้อง อืม บ่เปื่อยพี่น้อง มันจะ เหนียวนุ่มกรึบๆเลย ถ้าเป็นดอกสดก็อีกครั้งนะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ด แต่ว่าเห็ดขอนน้อยเห็ดล่มบ้านเฮากับบ่แม่น แต่ว่าเท่าที่ผมเบิ่งในคลิปเพิ่นนะครับผม อ่า เบิ่งในคลิปเพิ่นเก็บเห็ดอยู่เมืองนอกมันเกิดเป็นอยู่น้ำดินเป็นพืชเป็นพืชไปเลยพี่น้อง แต่ว่ามันนิ่มเหมือนกับเห็ดขอนเห็ดล่มบ้านเฮาเดือนสามเดือนสี่แบบนี้นะครับเห็ดล่มเห็ดต่อเห็ดขอนไหมพี่น้อง อืม เป็นจังซั่นเลย อืม อืม เอาละพี่น้องคลิปนี้ คลิปสั้นๆทักทายกับกับขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับผมเดี๋ยวอาวิทย์กลับไปเยี่ยมเยียนทุกๆบ้านครับครับกับสวัสดีครับพี่น้องจ๋า ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆปังๆพี่น้องจ๋า พบเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ เดี๋ยวกลับไปเยี่ยมเยียนทุกๆบ้านนะครับ